ใครที่ยังไม่เคยเห็น All New XFORCE HEV บอกได้เลยพอเห็นคันนี้จอดบนโชว์รูมอยากได้เลย กระจังหน้าแบบใหม่ดุดันแต่หรูหรา มาพร้อมกับระบบไฟ LED แบบเต็มระบบ พร้อมเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยว และยังเป็นบ่งบอกถึงความเป็น Mitsubishi ที่เป็นยุคใหม่ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันนะครับ มาพร้อมขนาดหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วที่เพิ่มความคมชัดนะครับ และยังมีมาตรวัดด้านนี้อีกนะครับ จะเป็นมาตรวัดที่บ่งบอกถึงความ เป็น Mitsubishi XFORCE นะครับ ช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะนะครับ ระบบแอร์ของเราก็ยังเป็นระบบกรองอากาศของ PM 2.5 ด้วยเช่นเดียวกันครับ ระบบแอร์ยังเป็นระบบแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ในกรณีผู้โดยสารนั่งนะครับในแบบร้อนอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระได้เช่นเดียวกัน หรือในกรณีเดียวกัน คนขับหนาวอย่างเงี้ยครับก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบหมุนเวียนนะครับ ก็ยังฟอกอากาศด้วยเช่นเดียวกัน มีมาพร้อมกับระบบ Nano EX นะครับ จะทำให้ฆ่าเชื้อในห้องโดยสารนะครับ ให้เป็นอากาศที่เป็นบริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วแล้วนะครับ ระบบ ยังเป็นระบบเครื่องเสียงของ Yamaha สามารถปรับโปรไฟล์เสียงได้ถึง 4 รูปแบบได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนของเบาะนั่งนะครับ จะเป็นเบาะหนังแบบ heat guard ก็จะสะท้อนความร้อนนะครับทำให้เบาะไม่ร้อนในการนั่งนะครับ ในกรณีถ้าลูกค้าจอดรถไว้ที่ในที่กลางแจ้งนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านนะครับ ที่คิดว่าเบาะของเราไม่สบาย แต่จริงๆแล้วเบาะของเรานุ่มมากๆ สามารถนั่งได้สบายด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ ก็ยังสามารถปรับได้ถึง 8 ระดับ และยังสามารถพับได้ 40 20 40 นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ อุปกรณ์ความสะดวกนะครับ ก็ยังมีแอร์ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และยังมาพร้อมกับระบบช่องเสียบ USB จะไม่ว่าจะเป็น Type C หรือ Type A ส่วนของด้านท้ายนะครับ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า สามารถกดที่รีโมทนะครับ สามารถเปิดได้หรือเป็นคลิกเซนเซอร์ โปรโมชั่นร้อนแรงแห่งปี รับไปเลยดอกเบี้ย 0% หรือรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% มาพร้อมกับชุดแต่งฟรี ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาหรือมาทดลองขับได้มิตซูบิชิจันทบุรีสาขาพลับพลาและสาขาท่าใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ